อืม Can I have พี่ลิลลี่ No
ฮัลโหล
อยู่ไหนอยู่ไหนคะอยู่อันนั้นหรือเปล่า อะไรนะ
อยู่กรุงเทพ
ที่ซ้อมเหรออ๋อ เฮ้ยพรุ่งนี้วันจริงแล้ว
ใช่แล้ววันนี้ต้องตื่นตี 1มาแต่งหน้า
จริงปะเนี่ย
เพราะเขารายงานตัวตี 5ต้องไปถึงประมาณตี 3ตี 4
ต้องถึงที่นั่นตี 3ตี 4
ใช่
โอ้ my god เรายังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย
นอนไปแล้วตอน4-5 โมง
แล้วก็ตื่นเลยอ่ะ เฮ้ย perfect timing เหมือนรู้ใจเลยอะ
แล้วก็ตื่น
เฮ้ยลุกตื่นมาแต่งหน้าตอนตี
สุดๆอะ
1แต่งกับใครอะ แม่ทีบอก
แต่งกับพี่ชมไง
พี่ชมชมนะอ๋อ
อืม
อ๋อ สวยมากแน่นอน เลิกซ้อมได้แล้วนะคะ
อืม
คิดถึงแล้ว
อืมฉันไปหลับในฮอลล์อ่ะคิดดูดิ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เออ
ที่ส่งรูปมานะอันนั้นคือเพื่อนเหรอที่ส่งรูปมา
ง่วงมากเออ คืออาจารย์ถ่าย
จริงเหรอ
<laughs> แล้วฉันหลับเพื่อนหลับแบบ
อันนั้นใครอ่ะ พี่ลี่เหรอหรือว่าเพื่อน
ฉันเองแล้วฉันกับเพื่อนก็หลับใช่
เอ้า จริงเหรอ
ใช
คือทุกค่นรูปตลกมาก พี่ลี่ส่งมาให้ดูว่าแบบไม่ไหวอ่ะ
คือแบบณจุดนั้นไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
<laughs>
ขอนอนก่อนอะไรเงี้ยใครรับรับเลยนวัดขอรับ
พี่นอนแบบพิงพิงบ่อย แล้วก็หลับกับเพื่อน
คือไม่เอาอะไรแล้ว
สงสารนะตื่นตี 2ตี 3ทุกวันอะไรนะ
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
จริงไม่เอาอะไรแล้ว พี่นี่เก่งมาก
คิดถึงจัง
เอ้ย
ตื่นมาก็คิดถึงเลย
อะไรคะ อะไรก็เนี่ยหนูคิดว่าพี่ลี่นอนไงก็พี่ลี่บอกนอน
ก็ตื่นแล้วแล้วก็เนี่ยกดเข้ามาดูไลฟ์
ก็หนูก็แอบมาไลฟ์แต่พี่ลี่เห็นพอดี
ฉันตั้งแจ้งเตือนไว้
โอ้โห โห โอ้ my god เขินนะเนี่ย
ตอนแรกกะจะหลับต่อแต่เข้ามาดูสักแป๊บหนึ่ง
ทุกคนดูพี่ลี่สิคะน่ารักขนาดนี้ ไม่พิมพ์ละดูคนจีบกัน
ฉันเห็นนะว่าแกจีบคนอื่นมา
No never
จีบใคร
ไม่เคยนะคะ ไม่เคยไม่จีบใครทั้งนั้น
ที่ในไลฟ์บอกสิว่าจีบใครเมื่อกี้
ไม่มีใช่ไหมทุกคน หนูอยู่เฉยๆของหนู
อื
ไม่มีอ่ะ
มอย่านะอย่านะเห็นนะ
ทุกคนปกป้องหนูด้วย หนูไม่มีนะคะ หนูไม่เคยจีบใครทั้งนั้น ทุกคน ทุกคนเป็นแบบพี่ๆน้องๆหมดเลย ยกเว้นคุณคนเดียวค่ะ
อืม
มีแต่บอกพี่ถึงพี่ลี่เห็นไหม I already
อะไร
said that I miss พี่ลิลลี่ right everyone right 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 I say I miss พี่ลิลลี่ all day all night.
มั่วแล้วก่อนเข้ามาเรียกหาคนอื่นหรือเปล่า
ไม่มีไม่เคยไม่พูดชื่อใครทางนั้นพูดแต่ชื่อพี่ลิลลี่ นี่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 คือใคร นี่นี่คือใคร
นั่น
นี่นี่คือใคร
นั่นเบลเล่ พี่การ์ดอย่าช่วยน้อง
I only say พี่ลิลลี่ right everyone all life
มั่วแล้ว
all the time right everyone. Can you tell Lily to turn on? อ๋อ she's on the bed right ใช่ไหมคะพี่ลี่
ใช่เพิ่งตื่นเลยมืดมาก
เพิ่งตื่นเลย on cam เปิดไลฟ์มาก็งอแงเรียกหาแต่พี่ลี่เห็นไหมพี่ลี่
เรียกแค่ตอนเปิดไลฟ์หรือเปล่า
หนูมี ไม่ใช่ คือไม่เอาเลยทุกคนช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย help me
วันนี้จะเป็นตาฉันงอนบ้างละ ฉันได้โอกาสแล้วทุกคนในที่สุด ของขวัญวันเรียนจบของฉัน
ได้งานไปเล่คืนเหรอ
ได้งอนคืน
ไม่ได้อยู่ดี
โอเค
พี่ลี่เชื่อหน่อย <laughs> จบ จบ จบนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเล่นงอนกลับนะใช่
วันนี้ทำ อะไรมาบ้างวันนี้
อะไรนะคะ
ทำอะไรมาบ้าง
วันนี้เหรอคะเบลเล่ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นส่งอะไรมาหากันเลย
ไม่ก็เห็นว่าซ้อมอยู่ไงคะก็เลยไม่อยากแบบรบกวน
ฉันอุตส่าห์ตื่นมาก็คิดว่าเธอจะส่ง
ก็ฝันดีพี่ลี่ไปแล้วไง
ส่งมาแค่นั้นน่ะ
ก็นี่ไงก็เห็นหลับอยู่ก็ไม่อยากกวนก็เลยหนีมาไลฟ์เพราะว่าพอเปิดไลฟ์บอกเลยว่าเหงาเพราะว่าพี่ลี่ซ้อมไม่ว่างคุย
ไม่เคยบอกว่ากวน
งั้นหนูไม่ไลฟ์แหละ <laughs> หนูไม่ไลฟ์แล้วค่ะทุกคน เปิดไลฟ์มาก็บ่นเหงาเห็นไหม
เหงาอะไรหลับไปแค่ไม่เท่าไหร่เอง
เหงา แบบเดียวก็เหงา
ก็เลยต้องมาไลฟ์จีบคนอื่นนี่ไง
ไม่ใช่ พูดถึงแต่พี่ลี่อ่ะ
ลิลลี่ on bar no on bed
<laughs>
<laughs> I'm on bed
You sleeping? Are you dreaming about me?
Of course ฝันถึงงานแต่งงานของเรา
เฮ้ย
ฝันว่าเราจะมีด้วยกัน
<laughs> หนูไม่ได้เป็นคนร้องนะคะทุกคน
เย่ อยากเป็นคนสำคัญของเธอนะงับ
อุ้ยอยากเป็นคนสำคัญของเธอ
ไม่ใช่ชื่อเพลงแต่อยากบอกเฉยๆเอ๊ะ
เฮ้ย อะไรเรา
เราสันตลกมากเลยอ่ะวันที่อะไรนะ
<laughs> ทำไมอะ
วัน
วันซ้อมเหรอ
ไม่วันอะไรอ่ะวันที่เธอมาหาฉันอะ แล้วเพลง
อืม
ในงานคือแบบส่งมากที่เขาร้องเพลงอะ
อ๋อ ใช่ ชอบมากเลยอ่ะคือทุกเพลงเลยแล้วจังหวะที่มันกำลังแบบว่าไม่มีอะไรจะพูดเลยอย่างเงี้ยเพลงคือส่งถูกต้อง
จริงจะแบบเฮ้ยถ้าเป็นมูดกินข้าวแล้วอยู่เพลงเปิดขึ้นมามันคือจังหวะอะไรนะ
โอ้เอ้ย
<laughs> มันคือจังหวะอะไรนะ
เฮ้ย อะไรเนาะ ร้องเพลงคิดถึงจังมาหาหน่อย ร้องไงนะ
<laughs> ร้องไงนะกำลังนึกอยู่
เออร้องไงนะ <laughs>
ทำไมวันนี้สวยจังไปไหนมา
อุ้ย ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนคนไหน
เพื่อนน่ะพี่ลี่เคยเจอแล้วที่เจอกับพี่ชายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไปเจอพี่ชายไปกินข้าวพวกพี่ชาย พวกเฮียไบอ่ะ
อ๋อทำไมต้องไปกินข้าวกับเฮียไบร์ท
อะไรนะ
<laughs> ทำไมต้องไปกินข้าวด้วยกัน
อ้าว พี่ชายชวนไง
แล้วทำไมพี่ชายต้องชวนเอ้า
อ่ะ ตอนแรกพี่ชายชวนพี่ลี่ด้วยเนี่ยแต่พี่ลี่แบบต้องซ้อมไง
หน่อยละ
หน่อยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะถึงแล้วเนี่ย อยู่แต่อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไป ไม่อยากทิ้งไป
อืม
แกนั่นพี่ชายอยู่ถึงแล้ว
แกล้งเล่นแต่พี่ชายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอ้ยผู้ชายเอ้ยผู้ชาย
เบลเล่ค้างเหรอเบลเล่ค้างเมื่อกี้
ค้างเหรอ พี่สกายมิกี่มาเนี่ย Hi sister
พี่สกายสวัสดีค่ะ
เอ็นไว้
พี่ถึงจัง
จริง จริงแก อยากเติมรีเลย์มาเติมกันนะคะวันที่22นะคะบวงสรวงตอนเช้าตอนเย็น รวมพลนะคะมาเติมกัน
ขอเติมเล่หน่อย
งานรับปริญญามีคนร้องหาเบลเล่ใครอะ
น่าจะเป็นพี่พี่แฟนคลับแน่เลย
มันเห็นใน TikTok แวบๆว่ามีคนบอกว่าเหมือนไม่ได้ส่ง location อะไรให้น้อง น้องน่าจะหาไม่เจอแน่เลย
เธอมาช้า ก็เธอมาช้าแล้วจนฉันคิดว่า เขาส่งโลอันไหนให้ <laughs> องครักษ์หรือเปล่า
นี่เขินมากเพราะว่าถือกล้องหนึ่งแล้วก็ลูกโป่งใหญ่ๆหนึ่งแล้วก็สตีทอีกหนึ่งคนเดียวพี่ลี่หนูเก่งไหมลูกโป่งหนักมาก
จริงว่าคือทุกอย่างใหญ่กว่าตัวเบลเล่ไปหมด
จริงตอนถือคือทุกคนมองแบบเฮ้ยเอามาให้ใครเนี่ย แล้วทุกคนถามว่าแบบให้ช่วยไหมนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรจะถือให้พี่ลี่ แต่มันหนักมาก
เลอะเลยล่ะ
เลยเลยล่ะชอบสตีทไหม
ชอบมากมากที่สุด
นี่ เห็นมีหลายตัวเลย
แต่ชอบเธอมากกว่าเอ้ยเอาสิตื่นมาอองอองก็ปล่อยไปก่อน
ออกเบอร์เบอร์แบบเบอร์เบอร์
ช่วงชุลมุนช่วงชุลมุน
เขิน เคแบบไม่หายคิดถึงได้แล้วนิดนึง
องครักษ์มาไหมล่ะ
พรุ่งนี้ไม่ว่าง
น้อยอ่ะเอาอย่างเงี้ยไม่ว่าอย่างเงี้ย ไม่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่ว่างทั้งวันเลย
เดี๋ยวก็หายโตอีก
<laughs> หายโต
เดี๋ยวก็หายโต
ชอบอ่ะ อุ้ยเสื้อเปิดวันนี้สักหน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
ทำไม คะ
ไม่ใช่ละ
พี่
มาเสื้อปงเสื้อเปิดอะไร
เฮ้ย พี่ซ้อมเสียใจทีสิ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
อยากบวงสรวงแล้วอะ
ไม่อยากนอนมากเลย แบบฉันหลับทั้งวันอะทั้งวันจริง
เชื่อเลย เชื่อเพราะว่าพี่ลี่บอกวันนี้เป็นวันพักไง
ๆเออได้พักวันหนึ่งแบบไปออกกำลังกายไป
คือรู้เลยว่า หลับทั้งวันแน่นอน ปล่อยพี่เขาไปนอนไม่รู้พ่อบอก ไม่เอาเขาหายไปแล้วทั้งวันนะให้อยู่กับหนูแป๊บหนึ่ง เธอนะคะ
ให้อยู่เป็นหมดแป๊บหนึ่งส่งมาแค่ ฝันดีเจ้า
เอาใหม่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 
ส่งฝันดีก็ส่งห้วนๆส่งแบบไม่เต็มใจส่งเชอะ เนี่ยได้เรื่องงอนแหละ <laughs> สติกเกอร์ก็ไม่มี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้อยใจมาก
เอาใหม่ เอ้ยตอนที่รับปริญญาพี่ลี่ที่หนูถามว่าอยากได้อะไรหนูพูดในบอกด้วยแล้วหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูแปะแชทที่พี่ลี่ตอบ
เอ้ยอย่า
เออส่งให้คนตัดต่อก่อนนะลืม
ว้ายอย่า
รอดูใน vlog นะคะว่าพี่ลี่เขียนว่าอะไรเราติดตามได้เลยใน
เขิน
YouTube Change 2561 นะคะ รายการของพวกเราชื่อว่าอะไรอันนี้บอกได้บอกได้แล้ว
ลิลลี่เบลเล่ wanna be ซุปตา
ลิลลี่วันเล่ wanna be ซุปตา
ใช่
ใช่ ดู vlog ไป graduate พี่ลี่นะคะ หนูถือ vlog เองเลย
เก่งมาก
ยากมาก ทำทุกอย่าง แล้วพี่ลี่ทำเล็บออทำยังไม่ได้พรุ่งนี้อีก
ทำยังไม่ได้เลยอีกวันหนึ่งแกรู้ไหมว่าฉันต้องตัดเล็บจนแบบห้ามเหลือเล็บสีขาวอะต้องเหลือแค่สีชมพูอะ
จริงปะ
ใช่เขาไม่ให้
ก็คือกดแบบ
คือฉันแกะอะไรไม่ได้เลยอะเจ็บอะ เพราะว่าตอนแรกคือคิดว่าสั้นแล้วแล้วเขาให้ตะไบเข้าไปอีกอะ
โอ้ my god
เออ คือฉันแบบไม่มีแรงแกะอะไรเลยเกาผมยังเกาไม่ได้เลยมันเจ็บอะ
โอ้ my เฮ้ย โอ้ my god มาเดี๋ยวหนูเกาให้
น่ารัก
<laughs>
ชอบ
คนหนึ่งเล็บกุดคนหนึ่งผมขาด
มอนชีชี อยากจะบอกว่าเรามีรูปมอนชีชีของเบลเล่ด้วยถ้าใครอยาก
โอ้ย
ได้เดี๋ยวหลง น่ารักจะตาย
อืม
เป็นปังปอนเลยมีผมสามเส้น
จริงเนี่ย
แต่ยาวขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
อืม ดูดิ แค่นี้มันแบบชีโดชีเด จะมีกำลังใจมากถ้าทุกคนดูซีรีส์
ใช่ถ้าทุกคนดูซีรีส์มันคือการเร่งปลูกผมให้เบลเล่นะคะ
จริงค่ะ ผมยาวไวเลย
ผมเบลเล่จะยาว เบลเล่หน้าเธอเหมือนไอ้นี่เลยอะลาพันเซลอะตัวการ์ตูน
โอ้ย ลาพันเซลเลยเหรอลาพันเซล หน้าเป็นยังไงนะลืมเลย
ที่มันเป็นการ์ตูนที่มันมีกิ้งก่าเป็นเพื่อนอะ
อ๋อ
ใช
ฉัน
่
หนูไม่เหมือนอันนี้หรอเบลเจ้าหญิงเบลอะ ชอบเจ้าหญิงเบล
อ่าถ้าชอบก็เหมือนก็ได้
เอาเป็นลาพันเซลก็ได้
เอ๊ะ
เป็นลาพันเซลก็ได้
เป็นหมดเลยเจ้าหญิงอะ
อืมขอเป็นเจ้าหญิงในใจคุณได้ไหมคะ
นี่ยาวสิ
เขินอ่ะนี่บีบเท้าอยู่
เราจะบอกหน่อยว่าบีหาว
มันเขินอ่ะ คือเราไม่ได้คุยกับแฟนคลับเลย
ถูก
ก็พี่ลี่หายไปนานนะทุกคนขอคุยด้วยนิดหน่อย
ง่วงมากเลย
เที่ยงคืนเลยเหรอแต่งที่ไหนแต่งที่ห้อง
แต่มีห้องให้พี่ชมมาที่ห้อง
เที่ยงคืนอะ คือยังหนูยังไม่หลับเลยอะ <laughs> พี่ลี่ตื่นแล้วอะ
โอ้
โอ้ my god จะไปนอนแล้วเหรอ
คืออะไร ใช่เดี๋ยวไปนอนแล้วเพราะว่าอาบน้ำตั้งแต่6 โมง4-5 โมงตื่นปุ๊บอาบน้ำแล้วนอนต่อ
อืม เลิศ เลิศมาก อืมไม่หนูถ้าไม่ได้ไปหนูก็จะไป
เลยอ่ะ
ถูก เพราะว่าหนูหิวข้าวหนูอยากกินหม่าล่าอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้กินหม่าล่าเลย
หรออยากกินหม่าล่ามากเลยแล้วเทรนเนอร์ยังทักอ่ะพี่รีบไหมเทรนเนอร์หนูอะ
นี่ไปเจออีกแล้วเขาก็ถามเหมือนเดิมว่าไปลากไปเล่มาด้วยนี่หว่า
หรอ
ลากแล้วค่ะ
I'm sorry เขาทักมาด้วยแล้วเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมาเจอพี่ลี่บ่อยมากหนูก็บอกว่าเออ
ช่วงนี้น้องไม่ว่าง
ไปเลยค่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วมีแต่งานคู่
อืมไม่ค่อย
แต่ เป็นเล่ไม่ว่างอยู่คนเดียวลี่ว่าง
ไม่ว่างไม่ว่างเป็นเล่นไม่ว่าง เป็นเล่นนอน เป็นเล่นนอนเยอะเลย เมื่อคืนนอนเยอะเลย เฮ้ยหนูจะได้กินข้าวกี่โมง
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
จริงมะเนี่ย
ใช่
พี่ลี่อยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวอยู่ด้วยก็ได้
อะไรนะ
อยู่ด้วยก็ได้
เอ้ยเราเล่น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 ไปไปเลยก็ได้สงสารเดี๋ยวเที่ยงคืนตื่นแล้วเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ สวยๆไง
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ไม่พอแต่พรุ่งนี้เหรอ
ได้
ขอให้พรุ่งนี้ ไปในงานถ่ายรูปออกมาเป๊ะปังสวยสง่าทุกอย่าง เป๊ะทุกอย่าง
<laughs>
โอ้ยพอเลยขอให้ตื่นมาแต่งหน้าใหม่ แล้วก็ขอให้คิดถึงหนูตลอดทั้งวัน
อยาก คิดถึงอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องอวยพรก็คิดถึงนะเนี่ย
ขอให้พรุ่งนี้เป๊ะปังสวย
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ
ๆโอเคกุ๊ดไนนะคะ
คุณนายค่ะ
โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good night อ่ะพี่รีบไปแล้วไปเล่นละลา <laughs> พี่รีบไปแล้วไปเล่นละลา No more พี่ลี so it's my time. <laughs> อะไรนะ You my wife, yeah, true, true, true. Don't tell พี่ลิลลี่ ลาลาได้ถูก It's my time ละ22เต้นอีกรอบมา โอ้ย โอ้ย ไม่เต้นแล้ว <laughs> อายมาก <laughs> I'm so shy that I want dancing. เฮ้ยครับเตอ <laughs> ปิดไลฟ์ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหาหมุกไปเล่น เออตอนรวมพลช่วยหนูคุยหน่อยดิหนูไม่รู้จะพูดอะไรอะไม่มีพี่หมีพี่ซอนช่วยแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรามีสี่คน พี่จินนี่พี่เฟย์พูดแน่นอน พี่จินนี่น่าจะพูดเยอะเลย ส่วนเบลเล่ลิลลี่นี่อาจจะเงียบเลย พี่เฟย์เอ้ยพี่จินนี่นี่พูดเยอะ extrovert อยู่คนเดียว เบลเล่ introvert ลิลลี่ introvert เฟย์ introvert เอ้ยพี่เฟย์เฟย์อาจจะ in กับ ex ผสมกัน เป็น ultravert <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ Are you guys coming on 22? No, <laughs> introvert. Jeannie introvert. No, extrovert. I'm introvert. 100%. I cannot wait for 22nd. Yeah, me too. I wanna meet everyone already. มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรรวมพลเหรออย่าบอกนะเซอร์ไพรส์ให้หนูเต้นอีกแล้วไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะจะเซอร์ไพรส์ตัวเองแล้วนะอันเนี้ยลืมลืม You like flowers? Yes, so much. ฮะขอให้โชคดีนะเชนเชนเฮ้ยหนูต้องไปแล้ว หนูต้องไปแล้ว I have to say goodbye. 再见อ๋อ so cute, I like it. <laughs> Oh my god อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวชอบอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ I like it. Where is it? <laughs> I love it. Thank you. I really like it. <laughs> Thank you guys. ถึงแล้วโอเค I have to say goodbye everyone. ใจเจียน bye bye ไปกินข้าวค่ะทุกคน เจอกันนะคะวันที่22แต่หนูจะเจอพี่ลิลลี่ในเร็วๆวัน Bye everyone. ใจเจียน love you.